สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูเบื้องหลังที่ผมถ่ายคลิปนะครับเบื้องหลังที่ได้สามวันได้สามหมื่นวิวนะครับ ครับผม
ไปดูเป็นยังไง
นะไปชมกันเลยครับ
เอาละครับมาชมเบื้องหลังนะครับ พร้อมยัง
เอา
อันนี้อัดหน้าจอ อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเขามีปัญหานะครับในการใช้แอปเป๋าตังค์นะครับก็คือ
Two thousand years later.
โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณบอลด้วยนะ
ครับผม
และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่
ครับผม
ดูเลยครับ อ่า ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดนี่ก่อน
เหมือนวันนั้นน่ะ วันนั้นก็ขึ้นแบบนี้เราถอนติดตั้งใหม่ เดินไปตลาดทั้งสองรอบมันสแกนไม่ผ่าน
นี่โทรศัพท์อุ้ย Google มาแต่นางโป๊เว้ยเอ้า
นี่เราลบยังไงวะไม่ต้องให้มันขึ้นนะ
ไม่รู้ เบื้องหลังปิดคลิปท่านผู้ชมหน่อย
ครับผม
จบเลยครับ
จบแล้วเด้อคลิปนี้
คลิปเบื้องหลัง
ครับเดี๋ยวไปชมคลิปต้มปลากันนะครับวันนี้เฮ้ย มันโทรมาทำไมวะ อ๋อเปรี้ยวไง ไปเลย ออกไปนั่งง่ายไหมนี่หรือว่าตัดคลิปก่อน
ไม่ตัดหรอกเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไป ผมจะเอาไฟล์ก่อน